สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เห็นป่ะล่ะ
ตอนนี้ เขากลับมาท่านเขานะครับผมเดินทางไป ร้อยเอ็ดนะครับผม
ไปเอาดี
อำเภอเกษตรวิสัยต่อ <coughs> มือนี้ โอ้ยมีแต่แนวแสบๆแสบว่าพี่น้อง แสบว่าเสียต้ม
จับแล้วเนาะอ่ะ
แต่พอพี่น้องบ่ได้
นี่แหละ มาทางไทยโสมันน่ากินแสบเลยได้น้อง
โอ
นี่
เอ้
ลาบผ้มต้มแสบ
ยอ่างแต่ว่าบ้านเพิ่น
เข้าประตูบ้านเจ้าของ
ว้ายยโสมันของใหญ่เนาะ
โอ้
นี่เจ๊น้ำนัทนันไปได้ไหน
อร่อยมาก
นี่ไปได้ไหน
เป็นได้ไหน
เป็น การกินส้มตำและปิ้งไก่ครั้งแรกนะคะอร่อยมากเลยนะคะ
โอ
นี่
นอน้ บ้านอยู่อุดรธานี
บอจ้าปกติกินแตะปน
เพิ่งอะไรเพิ่งลงจากเกาหลีนะเพิ่งกลับจากเกาหลีนะ
นี่ มาครับเป็นผู้ซ้ำจินนะครับผมซ้ำจิน
สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวกินแซ่บแซ่บวันนี้แห้งกินตำบักหุ่งกินกินซวงบะ
นี่ไม่ นี่ ซิกเมเจอร์ยโส
ซิกเนเจอร์ซิกเนเจอร์บ่แม่น
ซิกเมเจอร์
ซิกเนเจอร์น่ะมันโรงหนัง
บ่ซิกเนเจอร์บ่ ลาบยโสครับพี่น้องแซ่บคัก โอ้ยจะเป็นบ่ได้กินโดนบ่ได้กลับบ้านมานี่2 เดือน3 เดือนล่ะพี่น้อง
หอนหอยังไม่พอ
พอเราจะกอนี่
เมื่อคืนนี่เป็นไหลไปนอน
จังไหนกะ มาเลยครับพี่น้องกินข้าว
โอ้เจ้าของนอนหลับปวด
มาแรงเจอกันนะครับผม
ตะกอนมือ
มาแรงเจอกันนะครับผมเกษตรวิสัย
อันนี้ไม่ได้ลอยดิ
ขึ้
ก็ไม่ได้ร้อยแล้วของอยู่หันไหม
อันนี้นอนเลย
นเวทีเพชรลำเพื่อนนะครับผม
โอ้ยคำผุน
โอ้ยข้ามพูน
ข้ามหมุนรวบมิด
ก็บอกไปสั่นแล้วเนาะ
ขอป้าขอ
เหตุการณ์บ้าน
คำผุนคำผุนคำผุนครับผมคำผุนร่วมมิตรนะครับผม
ร่วมมิตร
อยู่อำเภอ
ร่วมบ่แม่นร่วมบ่แม่น
บ่
บ่แม่นของหวานเนี่ย
ร่วมมิตรร่วมมิตร กันนะ ยังอำเภออะไรก่อนอำเภอซ้ำยังก่อนซ้ำ
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยอีหยังอะมาเนี่ยโอ้
โอ้
เริ่มจะล้วนไปแล้วเริ่มจะล้วนไปทั่วที่ทั่วแดน
ตำบล
โอ้ป้ามาล่ำจำจาของป้าเขา
มีตัวบริเตือนมันเคียงอะระบบไปได้ล้วน
บ่นี่นะ โอ้ยเนาะ แต่ว่าสบายกันนอนหน่อยกันจังสิล่ะพี่น้องนะ
โอ้ยสบายมันสบายกับบ่นอนจักเทีย
เบิ่งแย่งกันไปถอนตัวให้เฮา
เบิ่งแย่ง
เขาเจ้าให้นอนตั้งแต่2 ทุ่มบุญเด้อเมื่อคืนน่ะ
โอ้ยกับมันไม่ได้นอนเนาะ
ป้าเห็นยังอยู่
โอ้แม่เจ้าของนอนตี 4บอก
โอ้ยเธอกับ
กันหากันละบัดนี้พี่น้อง
นอนหาทุ่มเยอะ
บอจ้าเธอสับสอบใจฉันกันแล้วแต่
บ่ได้ตั้ง
จังไงกับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง แซ่บพักลาบยโสอย่าลาบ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 ยโส บายบาย
แซ่บ
<laughs>